โอเคครับผมอยู่กับผมนะครับกดฟิกนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนการได้รับอาวุธทั้งหมดในเกม BlackcloverGrimshot กันนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยได้เปิดฟรีนะครับผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยอัดเกมนี้เนาะตอนที่มันยังเสีย ยี่สิบห้า Robux อยู่เนี่ยเออถือว่าสุดๆไปเลยนะครับผมหลังมาจากเปิดฟรีเนี่ยคนก็แห่เล่นเต็มเลยนะครับผมทำให้ผมต้องกลับมาอัดเกมนี้อีกครั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะสอนเกี่ยวกับการได้รับอาวุธทั้งหมดในเกมนะครับผมซึ่งอาวุธจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปดูที่กล่องกันเลยนะครับ เนี่ยเราเปิดกล่องเข้ามาเราจะมีคาตานะนะครับอันแรกมี Legend Fire Sword แล้วก็มี Ice Sword แล้วก็ Doom Blade Doom Blade ผมเพิ่งได้เมื่อวานเลยนะครับแล้วที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือยามิคาตานะนะครับผมซึ่งราคาอยู่ที่
ห้าร้อยล้านบาท
คุณฟังไม่ผิดครับห้าร้อยล้านบาทนะฮะยังแพงครับผมโคตรแพงเลยนะฮะถือว่าเป็นดาบที่แพงที่สุดที่สุดได้ตอนนี้นะฮะรีกิมมัวที่เข้ามาใหม่ก็จะมีมีความมืดใช่ไหมเป็นของยามิใช่ป่ะแล้วก็มีเอ่อวาร์ปแล้วก็ล่องหนใช่ป่ะเออน่าจะใช่แหละแล้วก็มีของยูโน่ยูโน่น่าจะอัปเดตมาครั้งที่แล้วนะฮะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ครั้งนี้ โอเค คนผู้เล่นเล่นใหม่ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเล่นยังไงนะเดี๋ยวเราไปสอนการได้รับอาวุธเลยดีกว่านะครับผม เราจะขี่ Doom Blade ไปนะครับผมเราจะขี่ Doom Blade ไปนะครับผม ไม่ใช่ขี่มึงจะขี่ Doom Blade มึงบ้าเปล่า ขี่ไม้กวาดนะครับที่อัปเดตมาครั้งที่แล้วนะครับผมโอเคกดคลิกครับซึ่งไม้กวาดเกมนี้ก็จะไม่ลอยเหมือนเกมอื่นๆนะครับผมเราจะไปสอนการได้รับคาตานะก่อนอันดับแรกเลยนะฮะซึ่งคาตานะเนี่ยเราต้องตีออกนะครับซึ่งจะอยู่ในถ้ำนี้นะฮะโอเคครับนี่คือออกนะครับผมนี่คือออกที่เราจะตีเพื่อเพื่อได้รับดาบคาตานะนะครับผม เออเดี๋ยวลองลงลงลงก่อน เออลงนี่มันบั๊กอีกแล้วเลยอย่างชอบ นี่ครับเราต้องตีตัวนี้ให้มัน drop คาตานะนะครับผมซึ่งไม่รู้ได้ไงว่าจะ drop ก็คือขวาล่างครับผมขวาล่างมันจะเขียนว่า drop หรือไม่ drop นะครับถ้ามัน drop ก็จะเขียนคำว่าคาตานะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมลืมไปแล้วมันนานมากนานมากประมาณสักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนได้ที่ผมไม่ได้เล่น คือ bug เออ bug สีฟ้าแร่สีฟ้าเนี่ยมันอาจจะโดนแก้ไปแล้วนะครับผมซึ่งผู้เล่นใหม่ๆก็จะทำได้ส่วนผู้เล่นเก่าๆอ่ะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ๆบ้าอะไรผู้เล่นเก่าสามารถทำได้แต่ว่าผู้เล่นใหม่ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับผมคือผู้เล่นแบบพวก beta แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคือครั้งที่แล้วอ่ะมันจะทำได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วผมลองทำให้ดูก็ได้ อ่ะเนี่ยมันตีไม่ได้แล้วนะคนออกออกออกไม่โดน damage เลยสักนิดเลยนะครับผมซึ่งทำให้เราต้องมาบวกกับออกแทนนะครับเพื่อจะได้ดาบคาตานะซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกๆที่ผมมาสู้กับออกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้นะฮะสู้ไม่ได้เลยคือแบบ ไม่ไหวจริงๆออกออกโหดโหดมากครับเกมนี้โหดจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเราต่อไปก็คือไปสอนได้รับอาวุธ Fire Sword ใช่ไหมครับผมแล้วก็ Ice Sword จะอยู่ที่เดียวกันนะครับผมสองอันนี้นะแต่ว่าจะอยู่ห่าง กันนะครับซึ่ง Ice Sword กับ Fire Sword เนี่ยก็จะต้องขายอยู่ที่ราคาสามล้านบาทนะครับสองอันนี้สามล้านบาทเลยนะครับผมก็คืออันละสามล้านบาทก็ถ้าจะซื้อรวมกันก็หกล้านบาทครับผม ซึ่งดาบเนี้ยมันจะมีเงื่อนไขนะครับ ดาบมันจะมีเงื่อนไขครับผม ซึ่งจะได้ซื้อเนี่ยเราต้องมีเงื่อนไขของมันนะครับผมก็คือต้องใช้ไออะไรวะ มันเป็นเหมือนอ่าไอไออะไรสักอย่างผมลืมไปแล้วอ่ะ โอ้บอสเกิดพอดีเลยโอเคบอสนี่เราจะไว้ทีหลังนะครับผมโอเค มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม Ice Sword กับ Fire Sword จะอยู่ตรงนี้เลย ซึ่ง การที่ได้รับเนี่ยเราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ครับผม สองตัวนี้ แต่มันจะไม่ drop ทันทีนะครับผมเราต้องไปซื้ออีกทีหนึ่งคือตามมานี่ครับผมเดินไปทางขวาครับทางขวาเนี่ยจะเป็นดาบอะไรวะดาบน้ำแข็งหรือดาบไฟดาบไฟครับผมดาบไฟไปวะเออดาบไฟครับ เออตรงนี้จะเป็นดาบไฟนะครับผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วกดเข้าไป กดสิวะ นี่สามล้านบาทนะครับ ซึ่งอันแรกที่เราต้องใช้คือคริสตัลนะครับคริสตัลเนี่ยได้มาจากไหนคือได้มาจากเหมืองครับผมได้มาจากเหมืองที่เรามีออกอยู่นะ เมื่อมันคริสตัลเกิดเนี่ยเราต้องไปรีบไปตีครับผมรีบไปตีเมื่อเราตีเสร็จเนี่ยเราจะได้คำว่าคริสตัลขึ้นมานะครับถ้าเรายังไม่ได้เนี่ยไม่สามารถซื้ออันนี้ได้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงคือ Fire Essence นะครับผมซึ่งไม่รู้กูจะอ่านถูกเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ซึ่ง Fire Essence เนี่ยมันได้จากการที่เราตีไฟตัวไฟครับผมคือ bandit ไฟนั่นเองไฟ bandit เนี่ยจะ drop Fire Essence นะครับส่วนไอไอ bandit เนี่ยเราจะ drop ไอ ไออะไรวะ Ice Essence นะครับผม ซึ่งดาบน้ำแข็งเนี่ยเราจะอยู่ทางซ้ายนะครับผม ซึ่งราคาสามล้านบาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้อะไรวะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจาก Fire Essence เป็น Ice Essence นะครับผมซึ่งใช้คริสตัลเหมือนเดิมซึ่งคริสตัลเนี่ย ผมว่ามันเกิดยากนะมันก็เกิดยากอยู่ครับแต่ว่าไม่เท่า Vibranium โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอาวุธไฟกับน้ำแข็งซึ่งมีคนถามผมมาเต็มมากเลยนะครับวันนี้จะมาตอบให้แล้วเด้อ โอเคครับบอสครับผมอ้าวบอสมันเกิดตรงนี้แทนแล้วเหรอครั้งที่แล้วอ่ะไม่น่าจะใช่นะน่าจะมีคนลากมา สำหรับบอสนะครับผม ได้รับ Doom Blade นะครับผมโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามารีวิว Doom Blade ให้ทุกคนดูเลยนะครับผมผมเสียใจมากนะฮะเกมเนี้ยมันปรับแค่สีของ เอ่ออุปกรณ์หรือ skill อะเออแต่ว่าโมเดลเขาทำสวยครับผม แค่ปรับสีอะปรับสีของ skill อะไรพวกนี้แล้วก็ปรับ damage เพิ่มขึ้นน่ะผม ว่ามันก็ไม่ชอบ กักกักเถอะอืม โอเคสำหรับบอสนี้นะครับผม ได้รับ Doom Blade นะครับผมก็คือผมเคยสอนไปแล้วล่ะคลิปคลิปที่แล้วอ่ะเออคลิปที่แล้วอ่ะหลังจากที่ปล่อยไปเกมนี้ฟรีพุ่งพุ่งกันเต็มเลยนะพวกมึงโอเค เออนี่แหละคลิปนี้ก็จะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเออก็ยังเหมือนเดิมนะครับการได้รับเนี่ยการได้รับก็จะง่ายเหมือนจะง่ายขึ้นนะเมื่อวานผมได้แบบ ตีแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะทุกคนผมผมตีแป๊บเดียวคือได้เลยอะแบบ ตีไม่กี่ครั้งอะใช้ธนูอะโอเคธนูก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปสอนรับธนูด้วยเด้อ โอเคนี่ธนูนะครับเราเราเราเล็งนะเราเล็งกด skill V ปึ๊บ V ถอยหลัง ถอยหลังโอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วชิบหายแล้ว โอเคนี่แบบนี้ถ้ามันตายนะครับผมมันจะ drop Doom Blade นะครับตอนที่ผมได้นะผมตกใจมากเลยเอ้าเฮียกูได้เหรอ คือแบบนี้เลย อืมตกใจมาก นะครับผม เออแล้วไม้กวาดกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาไม้กวาดไม้กวาดหายกู โอเค spawn ใหม่นะครับ แล้วขึ้นมา ต่อไปก็คือดาบไม่ใช่ดาบเอาเอาธนูก่อนธนูธนูนะฮะธนู ส่วนหมูป่านี้จะ drop <laughs> เยียนเนอร์เชยเนอร์เชียว ส่วนหมูป่านี้นะครับจะ drop บอลแฟรงค์นะครับเป็นเขี้ยวหมูป่าป่าวะเออน่าจะใช่กูตกอังกฤษอยู่ด้วยนี่ธนูนะครับธนูจะอยู่ตรงกลาง map เลยนะฮะอยู่ตรงบ้านบ้านเล็กๆกระท่อมเนี่ยอืมกดธนูไปเกมนี้ยังกดยากเหมือนเดิมนะทุกคนใช้เงินยี่สิบห้าล้านบาทนะครับผมต้องใช้บอลแฟรงค์ก็คือ drop จากไอหมูป่าสีแดงนะครับหมูป่าไฟนะครับ Vibranium คือ drop จากไม่ใช่ drop นะฮะต้องขุดนะฮะ ต้องขุดจาก vibranium ก็คือแร่เหล็กนะฮะไม่ใช่แร่เหล็กเป็นเหมืองต้องไปขุดจากเหมืองนะครับผมก็ โอกาส drop ยากกว่าคริสตัลอีกกว่ากูจะได้เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงอะผมผมขุดแร่จนจนเงินขึ้นโคตรเยอะตอนนั้นอะเออโอเคครับแล้วดาบสุดท้ายนะฮะจะเป็นดาบของยามินะฮะเอามึง spawn สิเฮ้ยโอ้โหมีเวลาให้กูด้วย มีเวลา spawn เลยนะ โอ้โหไม้กวาดกูกูเดินเอาก็ได้มา โอเคครับสุดท้ายก็จะเป็นดาบยามิใช่ไหมดาบยามิเนี่ยเราเดินตรงมาอ้อมทางขวานะฮะอ้อมทางขวาจากบ้านของธนูนะบ้านธนูเออบ้านธนูเออกูตั้งชื่อได้ดีวะ <laughs> เดินมาตรงมาเลยครับผมกูอยากใช้เฮ้ยมันจะได้วะสามนาทีเอากูเดินเอาก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยคนจะสับสนระหว่างคิกับดาบนะฮะห้าสิบล้านอ่ะมันไม่ใช่ดาบของยามินะครับผมดาบยามิต้องใช้ห้าร้อยล้านนะครับผมซึ่งจะอยู่ข้างๆของยามิเลยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะคนบางคนเนี่ยจะสับสนนะครับแล้วก็ซื้อผิดนะฮะว่าอันไหนเป็นดาบอันไหนเป็นพลังนะฮะ โอเคมา เรามาอยู่ตรงคฤหาสน์ของหน่วยกระทิงดำนะครับผม หน่วยกระทิงดำ จะมียามิยืนอยู่นะครับผม โอเคยามิตัวนี้เนี่ยจะขายนี่ฮะดาบจะขายตรงนี้นะครับไม่ใช่ขายตรงนี้อันนี้ดาบเดี๋ยวเรากดดาบให้ดูก่อนนี่ดาบอันนี้ดาบนะทุกคน ดาบจะขายราคาห้าร้อยล้านบาท ต้องใช้หนึ่ง vibranium นะครับ vibranium นี่ต้องใช้อีกแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่มีรีบไปขุดครับผม dragon fruit แก้วมังกรครับแก้วมังกรนี่เอายังไงคนจะเห็นตรงเอ่อแร่ใช่ไหมไม่ใช่แร่มันจะมีอีกที่หนึ่งที่จะสามารถได้เงินเหมือนกันสำหรับผู้มือเล่นมือใหม่อ่ะเหมือนฟาร์มข้าวทุกคนฟาร์มข้าวอ่ะจะมีโอกาส drop ไม่ใช่โอกาส drop เกิดเกิดของแก้วมังกรแล้วก็ต้องไปขุดเหมือนเดิมครับก็เหมือนแร่ๆนั่นแหละแต่ว่าถ้าอยากได้ตังค์นะผมแนะนำแร่มากกว่านะครับแต่อันนี้ต้องใช้แก้วมังกรไงแล้วเลยต้องไปขุดตรงนู้นนะครับแล้วอย่างสุดท้ายที่ต้องมีนะฮะคือ Doom Blade นะฮะใครที่ยังไม่มี Doom Blade นะครับก็ไม่สามารถได้รับอันนี้ได้แล้วก็ต้องใช้เงินห้าร้อยล้านบาทนะครับผม แล้วคิคืออะไรไม่ใช่คิเราต้องมาอธิบายก่อนยามิเนี่ยไม่ได้ขายดุมเบดนะครับไม่ได้ขายดุมเบดบ้าอะไรล่ะไม่ได้ขายดาบของตัวมันเองอ่ะเออ มันจะบอกว่า คินี่พลังคิ ซึ่งคิในเรื่องเนี่ยในเรื่อง Black Clover เนี่ยผมจะอธิบายให้คืออะไรนะครับ คิเลเวลหนึ่งซึ่งคิเนี่ยจะมีเป็นเหมือนระดับเลเวลเลเวลไปก็คือจะมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้านะครับผมซึ่งเลเวลหนึ่งของเกมนี้เนี่ยจะปลดล็อกอยู่ที่ห้าสิบล้านบาทแล้วคิทำอะไรได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะโอเคครับนี่คือการอธิบายของคีนะครับผมแล้วก็จะเอามาแปลนะฮะ โอเคเราจะอธิบายคีกันนะครับผม ด้วยการฝึกอารมณ์ก็คือคร่าวๆเลยแหละคือคีเนี่ยก็จะเหมือนแบบเหมือนในพวกวันพีซนะก็จะเป็นแบบพวกสังเกตสังเกตการณ์อะฮาคิสังเกตอะเออประมาณนั้นในเกมนี้เนี่ยระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยจะเห็นการเคลื่อนไหวของคนอื่นรวมถึงธรรมชาติและเหตุการณ์ที่พบในธรรมชาติประมาณเนี้ยกูก็ไม่เข้าใจเกมเหมือนกันว่ามันจะทำมายังไงนะครับหรือว่าแบบอึดขึ้นอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ระดับสามระดับสี่นะฮะ สามารถใช้เพื่อตรวจสอบว่ามีคนโกหก แล้วเกมมันจะทำยังไงวะ ผมยังไม่รู้นะฮะอันนี้คือข้อมูลของในเรื่องในเรื่อง Black Clover นะครับไม่ใช่ในเกมนะฮะ โอเคและระดับห้านะฮะอาจจะเป็นระดับที่สูงสุดนะฮะ มันจะมีเอกลักษณ์ของคิไม่เหมือนกันนะฮะ ก็คือแบบจะเหมือนพวกฮาคิสังกงพวกสังเกตอะไรพวกนี้อะมั้งนะฮะทุกคนอาจจะใช่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคินะฮะก็ประมาณแบบพวกฮาคิสังเกตแหละว่าง่ายๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมดีกว่าโอเคครับอันนี้ก็คือเป็นคินะฮะใช้ห้าสิบล้านนะฮะเพื่อจะปลดล็อกเลเวลหนึ่งเรากดไปดิ ผมยังปลดล็อกไม่ได้นะ not money ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็ตังค์ไม่ถึงนะตอนนี้ผมมีสิบห้าล้านบาทนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ อาวุธทั้งหมดในเกมเนาะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดคุยแบบพูดเร็วหรือว่าพูดติดขัดอะไรประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยครับผมอ่ะก่อนที่จะไปนะครับผมเรามาแจกโค้ดสองโค้ดนะครับผมกดไปที่ setting ครับผมแล้วก็โค้ดเด้อ อ่ะโค้ดแรกเนี่ยนะครับผมโอเคใส่ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์นะครับแล้วก็กด enter นะฮะอันนี้ผมใช้ไปแล้วเด้อ โค้ดที่สองครับผม สองหมื่น เอ้ยสองเออสองหมื่นไลค์นะฮะแล้วก็อัววัววัวแบบ enter ครับผมโอเคผมใช้ไปแล้วเด้อ ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้มาสองล้านบาทนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้แหละครับผมไอที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มานะฮะ โอเคแล้วช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้ live stream หรือว่าผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่าผมติดการเรียนออนไลน์นะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม see you เจอกันคลิปหน้าบายจ้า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 ไปไปไป